สัญญาณ แห่งการหย่าร้าง ถ้าวันนี้นะคะ คุณมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในบ้านของคุณ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือน ว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ครองของคุณ อาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่คุณต้องการแล้วค่ะ สัญญาณที่หนึ่งนั่นก็คือ คุณเริ่ม ไม่ให้เกียรติกันค่ะ คำว่าให้เกียรติกัน นั่นก็คือเราให้ความเคารพให้ความ นับถือในความเป็นตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่ง เราให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งด้านการพูดจา ทั้งด้านการกระทำเราจะรู้สึกว่าความรักของเรายังสดชื่นเหมือนตอนที่เราคบกันใหม่ๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ให้เกียรติคู่ของคุณ เขาจะรู้สึกว่า ถูกดูถูกซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะตกไปมันก็จะเฉยชากันไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ให้เกียรติแฟนคุณ หรือแฟนคุณไม่ได้ให้เกียรติคุณ คุณจะต้องมีการคุยกันนะคะและจูนกันใหม่ค่ะ ให้นึกถึงวันที่เรารักกันแรกๆเราเกรงใจกันเราคิดถึงกันและกันเรามีความห่วงใยให้กันแบบไหน ให้ย้อนแล้วเอามาใช้กับปัจจุบันค่ะ แล้วชีวิตคู่ของคุณกับแฟน จะยืนนานกว่า ทุกคู่แน่นอนนะคะวันนี้นะคะครูเปิ้ลขอเป็นกำลังใจให้กับคู่รักทุกคู่เลยนะคะให้เราสามารถรักกันไปนานๆนะคะอย่าลืมติดตามสาระดีๆนะคะได้ที่เพจสำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดครูเปิ้ลจิรพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ